พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เริ่มต้นพระวรสาร เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่มีเขียนไว้ในหนังสือประกาศกอิสยาห์ว่า นี่แน่ เราส่งทูตของเราไปข้างหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมทางของท่านไว้ มีเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมทางของพระเจ้า จงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด ท่านยอห์นบัพติสต์ได้ปรากฏตัวในถิ่นทุรกันดารประกาศพิธีล้างแสดงการเป็นทุกข์กลับใจ เพื่อจะได้รับการอภัยบาป คนทั่วแคว้นยูเดียกับชาวเยรูซาเล็มทั้งหลายได้พากันออกไปหาท่านจอห์นและรับพิธีล้างจากท่านในแม่น้ำจอร์แดนโดยสารภาพบาปของตน ท่านจอห์นแต่งกายด้วยผ้าขนอูฐ ใช้หนังสัตว์คาดสะเอวรับประทานตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ท่านประกาศว่า ภายหลังข้าพเจ้ามีพระองค์ท่านหนึ่งเสด็จมา ทรงอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าข้าพเจ้าอีก ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะน้อมตัวลงแก้สายฉลองพระบาทให้ ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่ท่านองค์นั้นจะให้ท่านทั้งหลายรับพิธีล้างด้วยพระจิตเจ้า นี่คือพระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้พี่น้องได้ฟัง บทอ่านจากพระคัมภีร์3บท พระคัมภีร์นั้นเป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้า ถามว่าพระคัมภีร์นั้นใครเป็นคนแต่ง พระคัมภีร์ใครเป็นคนแต่ง ทำไมเราจึงเรียกว่าพระวาจาพระเป็นเจ้า ถ้าพระเป็นเจ้าพระองค์แต่ง พระเป็นเจ้าพระองค์ยื่นมือมาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรกระนั้นหรือ แต่ถ้ามนุษย์เขียน เราจะเรียกว่า เป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้าได้อย่างไร พี่น้อง พระคัมภีร์ เป็นผลงานร่วม ระหว่างพระเป็นเจ้ากับมนุษย์ พระเป็นเจ้าพระองค์ ดลใจ ให้มนุษย์ เขียนพระคัมภีร์ ถามว่าเมื่อเขียนแล้วตามที่พระองค์ดลใจแล้ว ถามว่าสิ่งที่เขียนนั้นเป็นของใคร สาระสำคัญนั้นเป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้า แต่มีมนุษย์เป็นผู้ที่เป็นเครื่องมือในการบันทึกเอาไว้ เหมือนเวลาที่คุณพ่อ เรียนประมาณสักป.5 ป.6 อยู่บ้านนอก บิดาของพ่อต้องการเขียนจดหมาย ไปถึงพี่สาวที่กรุงเทพ พ่อเขียนหนังสือไม่แข็งแรง แต่ว่าพ่อมีสิ่งที่จะพูดกับพี่สาวที่กรุงเทพ พ่อก็บอกให้ เด็กชายเอกชัย เขียนจดหมาย ถึงพี่สาวที่กรุงเทพ ถามว่าจดหมายนั้นเป็นของใคร จดหมายนั้นเป็นจดหมายของพ่อ แต่มีพ่อเอกชัยมีเด็กชายเอกชัย เป็นคนที่ปฏิบัติตาม คำที่พ่อต้องการเขียน แล้วก็ส่งจดหมายไปถึงพี่สาว เวลาที่พี่สาวได้รับจดหมาย พี่สาวก็ไม่ได้บอกว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายของน้องเอกชัย แต่เป็นจดหมายจากพ่อ นี่ต้องการเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นว่า พระคัมภีร์นั้น พระเป็นเจ้าดลใจ ให้มนุษย์เขียน แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขียน แต่มีมนุษย์หลายคน เขียนกี่ปีไม่ได้เขียน1 ปีเสร็จ แต่เขียนเป็นเวลา1,000 ปี พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์นั้นจึงเป็นผลงานร่วม ระหว่างพระเป็นเจ้ากับมนุษย์แต่เราถือว่าสาระสำคัญทั้งหมดในพระคัมภีร์ คือพระวาจาของพระเป็นเจ้า พระคัมภีร์นั้นแบ่งออกเป็นสองภาค โดยมีพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นจุดแบ่ง พระคัมภีร์ที่เขียนขึ้นตั้งแต่หนังสือปฐมกาลตั้งแต่สร้างโลก จนถึง ประกาศกองค์สุดท้ายก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะบังเกิด เราเรียกว่าพันธสัญญาเดิม ศาสนาคริสต์ถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้น มีทั้งหมด 46 เล่ม ส่วนหนังสือพระคัมภีร์ที่เขียนตั้งแต่พระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิด จนกระทั่งถึงอัครสาวกองค์สุดท้าย นักบุญจร เราเรียกว่าหนังสือพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ มี 27 เล่ม 46 บวก 27 เป็น 73 อันนี้ไม่ใช่เป็นการใบ้หวย แต่เป็นการบอกตรงๆพี่น้องที่รัก พระคัมภีร์ เป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้า วันนี้ เราได้ยิน นักบุญจอห์นแบปติสต์ ได้ ออกมาจากถิ่นทุรกันดาร และก็ได้มาเชิญชวนพี่น้องชาวยิวเป็นต้นที่แคว้นยูเดีย ให้กลับใจ ถามว่านักบุญยอห์นบัพติสต์เป็นใคร พี่น้อง พระศาสนาจักรคาทอลิกถือว่านักบุญยอห์นบัพติสต์ คือประกาศกองค์สุดท้าย ในพันธสัญญาเก่า แม้ว่าหนังสือพระคัมภีร์เล่มสุดท้ายของพันธสัญญาเก่านั้น เป็นพระคัมภีร์ของประกาศกมาลาคี แต่ว่าพระศาสนาจักรถือว่าประกาศกองค์สุดท้ายจริงๆของพันธสัญญาเก่านั้น คือนักบุญจอห์นบัพติสต์ ถามว่าทำไมนักบุญจอห์นบัพติสต์จึงถูกจัดให้อยู่ในพันธสัญญาเก่า เพราะว่านักบุญจอห์นบัพติสต์เกิดก่อนพระเยซูคริสต์เจ้า6 เดือน เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ก่อนพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ถือว่าอยู่ในพันธสัญญาเก่า แต่นักบุญจอห์นบัพติสต์นั้นถือว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างพันธสัญญาเก่าสู่พันธสัญญาใหม่ นักบุญยอห์นบัพติสต์มาเพื่อที่จะเตรียมจิตใจ ของพี่น้องชาวยิวและชาวเรา ทำไมยอห์นบัพติสต์จึงเตรียมจิตใจชาวยิวก่อน ก็ตอบง่ายๆก็คือว่านักบุญจอห์นบัพติสต์นั้น ถูกใช้มาให้เป็นประกาศก อยู่ในสถานการณ์ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้เลือก ยิว ให้เป็นประชากร ให้เป็นทางเชื่อมเพื่อที่จะนำพระพรมาสู่ชนชาติอื่นๆไม่ได้หมายความว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ ลำเอียง แต่หมายความว่าพระองค์ต้องการเลือกคนใดคนหนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้นำพระพรไปสู่คนอื่นๆ พระเป็นเจ้าไม่ได้ลำเอียงตรงกันข้ามคนที่เป็นชาวยิวต่างหากซึ่งถูกกดดัน เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเขาได้รับการเลือกสรรจากพระเป็นเจ้าให้เป็นเครื่องมือนำพระพรมาให้กับชนชาติต่างๆ เขาถูกคาดหวัง เหมือนเราถูกเลือกให้เป็นหัวหน้า ถูกเลือกให้เป็นผู้นำถูกเลือกให้เป็นอันนั้นอันนี้ เราถูกคาดหวัง จะต้องมีความรับผิดชอบ พี่น้อง ยอห์นมาเทศเรื่องอะไร วันนี้ main idea ความคิดหลัก สำหรับเตือนพวกเราก็คือว่ายอห์นแบปติสต์พูดถึงเรื่องของการกลับใจ พูดถึงเรื่องของการกลับใจ ถามว่ามีใครไม่เคยทำผิดไหม ไม่มี แม้แต่นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ อย่างเช่นเปโตร ซึ่งเป็นหัวหน้าพระศาสนจักร ก็ทำผิดหนักเลยนะ ไม่ได้ทำผิดต่อพี่น้องด้วยซ้ำ ทำผิดต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระอาจารย์ของเขาเอง ปฏิเสธไม่ยอมรับ บอกว่าไม่เคยรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นักบุญอะไรอีก นักบุญเปาโล ไม่ใช่ปฏิเสธแต่เข่นฆ่าคนที่นับถือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ใครอีก นักบุญออกุสติน ในประวัติเขาบอกว่านักบุญออกุสตินนั้น ทำบาปทุกชนิด ไม่มีบาปไหนที่ออกุสตินไม่เคยทำ แต่ที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเปโตรเปาโล และออกุสติน ต่าง ก็สามารถที่จะเป็นนักบุญได้ พี่น้องคนเราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน พ่อพูดเสมอว่า ไม้ล้มอย่าข้ามนะครับ คนล้มก็ยิ่งไม่ต้องข้าม นะต้องให้โอกาส การกลับใจเป็นเรื่องที่สำคัญ การกลับใจคืออะไรพี่น้องการกลับใจก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน ถ้าเรารู้ว่าเราไปทางนี้ผิดแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนทิศทาง คุณพ่อไปสัมมนาที่ สามพราน เสร็จแล้ว ต้องการจะไปเยี่ยม แม่ของเพื่อน ซึ่งถูกน้ำท่วม ก็ ไปทางเดิมไม่ได้ ต้องไปทางใหม่ ทางใหม่นั้นเราก็ไม่ค่อยรู้จักทาง ใช้ GPS มันก็บอกนะครับว่าไปทางไหน แต่ GPS มันไม่ได้ฉลาด ถึงกับว่า รู้ว่าน้ำท่วมตรงไหน มันก็ชี้ไปทางที่มันใกล้ที่สุดนั่นแหละ GPS มันไม่รู้ว่าน้ำท่วมเราไปตาม GPS เราไปเจอน้ำท่วมเราไปไม่ได้ เมื่อเรารู้ว่าเรามาทางผิดแล้ว มันก็ดันด้นไปไม่ได้ เพราะว่าเราเห็นคันที่มันดันด้นไปคันที่มันดื้อไปมันจมน้ำตายเลย เราก็ต้องยูเทิร์น เพราะฉะนั้นการกลับใจนั้นอาจจะหมายถึงการยูเทิร์น เราจะมุ่งไปทางเหนือเมื่อเรารู้ว่าทางเหนือนั้นน้ำท่วมทางเหนือเป็นเหว ทางเหนือนำมาซึ่งหายนะ เราก็ยูเทิร์นกลับมาทางใต้ ถามว่าไปถึงเป้าหมายไหม ที่สุดก็ไปถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นพี่น้อง บางทีทางลัด ก็นำมาซึ่งหายนะ ทางลัดที่พ่อต้องการจะบอกในวันนี้ ก็คือทางแห่งความสะดวกสบาย ทาง ที่เราทำตามกระแส ของสังคม กระแสของสังคมคืออะไร ความสนุกสนานความสะดวกสบาย อะไรก็ตามที่มันเป็นความสะดวกสบาย อะไรก็ตามที่มันเป็นความสนุกสนาน คือทางของโลก เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องต้องการที่จะ ไปสู่หนทางสวรรค์ หนทางสวรรค์นั้นเตี้ย แล้วก็แคบ คนที่จะเข้าไปได้นั้นคนนั้น ต้องคุกเข่า แล้วก็คลานเข้าไป มีหลายครั้งที่เขาเปรียบเทียบว่า คนที่มีดีนะเขาจะไม่อวด แต่คนที่อวดนั้นส่วนมากจะไม่ค่อยมีดีอะไรเท่าไหร่ เหมือนรวงข้าวปัจจุบัน ขณะนี้ก็มีเขาเกี่ยวข้าวกันนะครับ นะเกี่ยวข้าวกัน รวงข้าวที่ มันมีเม็ด ที่มันเต็มรวงเนี่ย มันไม่ชูหรอกครับ มันจะโน้มลง โน้มลงบางทีโน้มลงต่ำด้วยบางทีโน้มลงติดดินด้วย เพราะนั้นเวลาที่ชาวนาเกี่ยวจะต้อง เอาเคียวไปเกี่ยวอยู่ที่พื้นดิน แต่เม็ดรวงข้าวที่มันมีอยู่บางทีเม็ดเดียวรีบๆเลยซ้ำไปมันชี้ นะเพราะฉะนั้นคนที่มีดีนะครับ เขาจะไม่อวด นะเขาจะไม่จองหอง นะส่วนคนที่จองหองนั้นส่วนมากจะไม่ค่อยมีดีเท่าไหร่ มีอยู่นิดเดียวหรือบางทีไม่ดีด้วยซ้ำไปนะครับแต่ชูนักชูหนา นะครับไม่ใช่ชูวิทย์นะครับชูนักชูหนานะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องในการกลับใจนั้น ประการแรก ต้องสำนึกผิดก่อน ถ้าตัวเราไม่สำนึกผิดถ้าตัวเราไม่รู้ว่าเราผิด ไม่มีทางที่เราจะกลับใจ การจะกลับใจได้ สำนึกผิดสำนึกผิดโดยอะไรโดยการมีเวลาไตร่ตรองกับชีวิตของเรา ถ้าเราคิดว่าเราถูกเสมอไปเนี่ยนะไม่มีทางกลับใจ การกลับใจเริ่มต้นที่ตัวเอง เหมือนนิทานเปรียบเทียบเรื่อง ลูกล้างผลาญ เวลาที่ลูกคนเล็ก ได้รับมรดกจากพ่อแล้วก็เดินทางไกลเนี่ย โอ้เข้าไปผลาญสมบัติ ไปเล่นการพนันไปเลี้ยงผู้หญิงไปเที่ยว อะไรต่างๆที่สุดตกต่ำถึงขนาดที่ว่าต้องไปเลี้ยงหมู ในสังคมยิวนะครับใครที่ต้องเลี้ยงหมูเนี่ยคือคนที่ตกต่ำสุดๆนะ ตอนนั้นนะครับเขาไตร่ตรองโอ้โหเรานี่นะตอนที่อยู่กับพ่อ มีความสุข พ่อดูแลอย่างดี อยากกินอะไรก็ได้กิน ทำไมเราตกต่ำถึงขนาดนี้ต้องมาเลี้ยงหมูโอ้มันน่าอับอายขายหน้ามาก เขาไตร่ตรอง เขาสำนึกผิด พอเขาสำนึกผิดเสร็จอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งต้องสำนึกผิดในความผิดของตัวเองก่อนรู้ว่าตัวเองผิด เสร็จแล้ว เขาเดินทางกลับไป ไปหาใคร ขั้นตอนที่สอง ไปหาคนที่เขาทำผิด ไปหาพ่อ ไปขอโทษพ่อ ไปขอโทษพ่อบอกว่าพ่อผมขอโทษผมกลับมาเนี่ย ผมคงไม่สมควรจะเป็นลูกพ่ออีกแล้ว ขอผมเป็นแค่คนใช้เท่านั้น เห็นไหมครับเขาสำนึกถึงความผิดและความต่ำต้อยของตัวเองและมีความสุภาพคลานเข้าไปหาพ่อ ประการที่สาม ขอโทษต่อพระเป็นเจ้า ขอโทษต่อพระเป็นเจ้า พี่น้องสังเกตไหมครับว่า คนที่ทำผิดขนาดเนี้ยที่จริงมันสมควรถูกลงโทษอย่างหนักนะแต่เพราะว่าเขาสำนึกผิด เขากลับใจขอโทษพ่อคู่กรณี แล้วก็ขอโทษต่อพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นสามขั้นตอนนี้พี่น้องเวลาที่พี่น้องทำผิดสำนึกผิดก่อน ขอโทษต่อคู่กรณีคู่กรณีอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสมาชิกในครอบครัว แล้วก็ขอโทษต่อพระเป็นเจ้า บาปทุกอย่างยกได้ พระศาสนาจักรสอนว่าบาปทุกอย่างยกได้ แต่มีบาปประการเดียวยกไม่ได้ พี่น้องคิดว่าบาปนั้นคือบาปอะไร พระศาสนาจักรบอกว่า บาปนั้นคือบาปผิดต่อพระจิต บาปผิดต่อพระจิตเราก็ไม่เข้าใจอีก บาปผิดต่อพระจิตคืออะไร บาปผิดต่อพระจิตก็คือบาปการไม่ยอมกลับใจ เพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าพระองค์จะมีความรักต่อเราขนาดไหนถ้าเราไม่กลับใจ ถ้าเราไม่ยูเทิร์นชีวิตของเราถ้าเราไม่สำนึกผิด ไม่มีทางที่ใครจะยกให้เราได้ เห็นไหมครับบาปผิดต่อพระจิตมันหมายถึงจิตใจที่แข็งกระด้าง จิตใจที่ไม่สำนึกผิด เพราะฉะนั้นไม่มีใครยกให้เราได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับการอภัยต้อง เริ่มต้นจากเราก่อนสำนึกผิด อยากจะเป็นคนดีเราจะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนจะผิดกี่ร้อยครั้งก็แล้วแต่แต่ทุกครั้งที่เราผิดเรากลับใจนั้น ทุกครั้งเราได้รับการอภัย เพราะฉะนั้น พี่น้องที่รัก วันนี้นักบุญจรบอกว่าจงทำทางของพระเจ้าให้ตรงทางคืออะไร ทางคือจิตใจ จิตใจที่มันสูงต้องปราบให้เรียบจิตใจที่มันสูงคืออะไรจิตใจที่มันสูงก็คือจิตใจที่มันจองหอง ปราบให้เรียบ ที่มันเป็นหลุมคืออะไรจิตใจที่มันต่ำช้า ก็ถมด้วยอะไรถมด้วยคุณธรรมความดี เพราะนั้นให้เราทำจิตใจของเราไม่ให้สูงแบบจองหองไม่ให้ต่ำแบบต่ำช้า นะแต่ว่าปราบความจองหองและถมหลุมแห่งความต่ำช้าด้วยคุณธรรมความดีนี่คือทำให้จิตใจของเรา ตรงสม่ำเสมอเพื่อที่จะรองรับการมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า People who never make mistakes are people who never do nothing. The error is a human nature, but repentance is the way to become a saint. When we make mistakes, firstly, we need to repent. Secondly, we need to apologize to those whom we have done wrong to them. Thirdly, we must ask forgiveness from God. God bless. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน